เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วนี่มันอยู่บนเพดานที่สูงมาก มันต้องเอาช่างที่เป็นช่างเฉพาะทำไฟเนาะ บังเอิญบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านหลังที่ต้นไม้ล้มทับนะคะ อ่าโอเค ต้นไม้ล้มทับบ้านเมื่อช่วงตอนที่หลังจากมีโควิดเนาะลมพัดมามันก็ถึงเวลาก็ล้มที่มันล้มเพราะว่าเราเคยไปเผาขยะแล้วต้นไม้มันเหลือครึ่งต้นนะแต่เป็นต้นไม้จากที่ดินของเพื่อนบ้านเนาะเพราะริมรั้วเราติดกันเนื้อที่ของเรามันไม่เยอะไม่ใหญ่อยู่แล้วเนาะมันก็บังเอิญล้มฟึบเข้ามาด้านหน้านี้ก็หมดไปเลยนะคะ ก็เอ่อด้านหน้านี้นะคะเห็นไหมตรงพัดลมเนี่ยมันก็แหว่งแหว่งไปเนาะ แล้วก็ต้องให้ช่างเขามาจัดการใหม่มันเป็นไม้ สิ่งที่เราทำก็คือเป็นไม้ยางธรรมดานะคะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก ถ้าเราจะรื้อให้มันเป็นโครงเหล็กทั้งหมดแล้วก็ทำเป็นทรงโมเดิร์นมันจะต้องลงทุนอีกเป็นล้านเลยนะคะก็เลยไม่เอาดีกว่านะคะซ่อมแซมให้มันพอไหวแต่ว่าพอหลังจากโควิดกลับมานะคะกิจการของกลุ่มฝรั่งที่เขาเข้ามาเนี่ยมันตีตลาดคนไทยที่เป็นเจ้าของผู้ประกอบการเปลี่ยนไปเลยค่ะ คนที่ทำบ้านเช่าเป็นบ้านวิลล่าจะได้เปรียบแล้วก็ทำบ้านเช่าเป็นหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านวิลล่าจะได้เปรียบเพราะว่ามีปิ้งย่างมีอะไรแล้วสามารถ party ได้ในในบังกะโลหรือว่าในวิลล่าได้นะคะฝรั่งก็เลือกอยู่ยาวๆแบบนั้นนะ แต่สำหรับบังกะโลที่ถ้ามีครัวมี มี built-in built-in ไอ้ซิงค์ล้างมืออะไรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้เปรียบกับบังกะโลสะพายเป้นะคะแต่สะพายเป้ก็ยังมีประปรายค่ะที่สำหรับคนที่เข้ามาอยู่ไม่นานเนาะ เอ่อน้องแตงสวัสดีขอบคุณแม่ติ๋วนะคะแม่ติ๋วเข้ามาสองช่องเลยหรือเปล่าเนี่ย ขอบคุณอีกสองคนที่เข้ามานะคะคุยต่อดีกว่านะคะ ซันญ่าก็เลยเอามานั่งคิดดูใหม่ว่าซันญ่าจะเปลี่ยนแปลงการทำบ้านให้เช่าแบบ รายเดือนด้วยนะคะรายเดือนแต่ต้องลดราคามานะคะให้มันเหลือแต่ต้องเช่าเดือนระยะยาวแบบประเภทว่าไม่เอารายวันแล้วนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นมันต้องเปิดเพจอีกเพจหนึ่งที่ เอ่อเอาไปลงไว้ใน แยกออกเป็นเฉพาะหลังหรือเฉพาะห้องนะคะ เอาไปลงไว้ใน แพลตฟอร์มอีกอันนึงที่ไม่เกี่ยวกับ booking.com นะคะ ถ้าเราทำแบบนั้นเราจะมีคนที่เข้ารายเดือนมาในราคาที่ถูกลง แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาเอาจากรายเดือนแล้วมาตีมาหารมาคูมาหารให้มันเหลือรายวันต่อรองกับเราอย่างนั้นไม่ได้นะคะ ถ้าเข้ารายวันมันก็จะราคาหนึ่งนะคะ ถ้าเข้ารายเดือนก็อีกราคาหนึ่ง เราเขาตั้งโปรแกรมไว้ให้เราแล้วเราสามารถตั้งต่อได้นะคะว่า จองระยะเท่าไหร่ถึงจะได้ในราคา ยี่สิบแปด วันในจำนวนเท่านี้นะคะ แล้วก็จะมี rate เขาเรียก week rate นะคะ week rate rate รายสัปดาห์รายอาทิตย์เนี่ย ว่าราคาเท่าไหร่ลดลงไปอีกกี่เปอร์เซ็นต์เขาตั้งให้เราทันทีเลยค่ะ เรียบร้อย แต่ซันญ่าก็ ใช้วิธีที่มันต้องเรียนรู้ว่าถ้าเราไปเปลี่ยนโปรแกรมตัวไหนตัวหนึ่ง มันจะทำให้เรายุ่งยากในการที่เราจะนั่งสงสัย จากห้องราคาเท่านี้มันทำไมลดเหลือเท่านี้ฮวบฮาบนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องคลิกให้เป็นด้วยเนาะว่าเราจะตั้งโปรแกรมแบบไหนจะให้เขา auto ให้ตั้งอีกทีนึง หรือเราจะมาเปลี่ยนจากที่ระบบ auto เป็นกำหนดเอง ก็เรียนรู้กำลังตอนนี้ก็ตาเป็นหมีแพนด้านะซันญ่าก็เครียดกับไอ้การที่ซันญ่าเข้าไปใช้คอมพิวเตอร์บางทีซันญ่าเห็นเพื่อนๆขึ้นมานะคะ แล้วซันญ่าก็เปิดฟัง คือเปิดฟังบางทีก็ปิดเสียงให้มันเบาๆลง แล้วก็ค่อยๆทำงานนั้นไปด้วย คลิกทีละคลิก ถ้าคลิกหลายคลิกบางทีรายอาทิตย์ของเรามันจะหลุดออกนะคะ แล้วก็ ช่วงเป็นวันเสาร์อาทิตย์ถ้ามีคนจะเข้ามาหาเรานะ เราก็เตรียมตัวไว้เนาะก็ทำหลายแบบมากเลยนะคะตอนนี้ ก็เอ่อ เรียนรู้ในสิ่งที่มันมีอยู่แล้วนะคะ อันมันไม่ได้เป็นของใหม่เลย แต่ซันญ่าไม่ได้เข้าไป ตรวจสอบอะไรมันมากนักนะคะ เพียงแต่ว่าโอเค ถ้ามันมีคนเข้ามา เราก็สามารถทำแบบนั้นได้เลยนะคะ